สวัสดีครับ ผมอาจารย์กวีสอนทำ BIM นะครับ ออกแบบฐานรากภายใน สาม นาที ผมทำยังไง วันนี้จะมาแชร์เทคนิคกันนะครับว่าในตัว Robot เนี่ยเวลาเราจะออกแบบฐานรากเนี่ย เราจะใช้วิธีการยังไง ตรงไหนทำได้ ตรงไหนทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเจอคำถามไม่ว่าจะเป็นนักเรียนในคลาสนะครับ หรือทางแฟนเพจที่ inbox เข้ามาว่าฐานรากชนิดนู้นชนิดนี้ทำได้ไหมอย่างนี้ทำอะไรต่างๆ มีหลากหลายมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาเคลียร์กันนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราใช้ตัว Robot ในออกแบบฐานรากเนี่ย มันเรียกว่า capacity ของตัว Robot เนี่ยมันสามารถทำได้ถึงขนาดไหน ตรงไหนทำไม่ได้ ตรงไหนต้องประยุกต์นะครับ แต่วันนี้ผมขออนุญาตไม่ประยุกต์ให้ให้ดูนะครับ เพราะว่าการประยุกต์เนี่ยมันค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควร แล้วก็คนที่ฟังเนี่ยต้องใช้ Robot คล่องละ เราสามารถประยุกต์การออกแบบฐานรากแบบแปลกๆได้นะครับโอเคนะครับวันนี้ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ ผมขออนุญาตสรุปนิดนึงก่อนว่าตัว Robot เนี่ยเวลาออกแบบฐานรากเนี่ยมันออกแบบอะไรได้บ้างนะครับ ผมแบ่งชนิดฐานรากนะครับที่ในบ้านเรานะครับในประเทศไทยเนี่ยหลักๆใช้ยังอยู่ผมว่าสองรูปแบบด้วยกันก็คือในส่วนของตัว on ground ใช่ไหมครับตัว bearing นะครับแล้วก็ตัว on pile ในส่วนของตัวเข็มนะครับ เริ่มต้นผมขออนุญาตข้อจำกัดก่อนนะครับว่า Robot ตรงไหนมันทำไม่ได้ เดี๋ยวทำได้ค่อยมาคุยกันนะครับ เอาอันแรกก่อนเลยว่าเฮ้ยตรงที่ทำไม่ได้คืออะไร ตรงที่ทำไม่ได้ก็คือในการออกแบบและในในการออกแบบในส่วนของตัว footing ก็คือตัวฐานรากบนเข็มบนเข็มนะครับ ในตัว Robot ไม่มีนะครับ แต่เราสามารถประยุกต์ใช้ Robot ออกแบบฐานเข็มได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับ แต่วันนี้ผมไม่คุยเรื่องประยุกต์การออกแบบฐานเข็มนะครับขออนุญาตถ้ามีท่านไหนสนใจ request เข้ามาครับ พิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับ ว่าอยากดูการออกแบบเข็มไอ้ฐานเข็มเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยในส่วนของการออกแบบแบบ on ground คือตัว bearing ว่าเฮ้ยนี่ที่ผมตั้งหัวหัวเรื่องไว้เนี่ยสามนาทีออกแบบได้ มันออกแบบได้จริงหรือเปล่า ตรงไหนไม่ได้ ตรงไหนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัว Robot เนี่ย มันก็จะมีข้อจำกัดนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆแทรกในระหว่างผมสอนไปด้วยนะครับ ผมจะสวิตช์หน้าจอในตัวโปรแกรมนะครับ อันนี้หน้าจอโปรแกรมละนะครับ เดี๋ยวผมอนุญาตเปิดไฟล์ที่ผมเตรียมไว้คร่าวๆไว้ละนะครับ ก็คือ เป็นไฟล์อาคารเดิมอีกละนะครับ อาคารนี้ถ้าท่านไหนเคยเรียนการวิเคราะห์แผ่นดินไหวกับผม ผมจะย่อใช้ตัวอย่างนี้ในการทำนะครับ เพราะว่าตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างในมยผนะครับ การวิเคราะห์ตัวแผ่นดินไหวนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับก็คือ หนึ่ง เราต้องโมเดลให้เสร็จก่อนนะครับ ตรงนี้นะฮะผมโมเดลเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โดยที่ผมแบ่งออกเป็น dead load อันนึงนะครับ dead load อันนึง แล้วก็ในส่วนของตัว live load อีกอันนึงนะครับผมแบ่งออกเป็นสองเคสนะครับ เริ่มต้นเลยก็คือ เราต้องมาดูก่อนว่าข้อกำหนดในการออกแบบของเราเนี่ย คือข้อกำหนดอะไร บ้านเราหนีไม่พ้น เอ ซี ไอ นะครับโอเคนะครับอ่ะ เอ ซี ไอ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ค Design Code นิดนึงนะครับ โอเคอ่าผมดูในหัวข้อ อาร์ ซี Design Structure ตรงนี้นะครับ ผมเลือกอันนี้ ผมเลือกเป็นโค้ดอะไรดี เดี๋ยวผมขอเช็คนิดหน่อยนะครับ สามหนึ่งแปด สิบเอ็ด สามหนึ่งแปด สิบสี่ ผมเอาตัวล่าสุดที่ตัว Robot มีดีกว่านะครับ ก็คือ สามหนึ่งแปด ตัวปี สิบเก้า นะครับ สองศูนย์หนึ่งเก้า ผมเอาตัวนี้นะครับ หน่วยที่ผมใช้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คหน่วยนิดนึง หน่วยที่ผมใช้ผมขอเป็นหน่วยกิโลกรัม force นะครับ โมเมนต์ผมให้เป็นกิโลกรัม force เมตรนะครับ จริงให้เป็นตันก็ได้นะครับ กิโลกรัม force ตารางเซนโอเค เดี๋ยวผมขอเช็คตัว strength คอนกรีตนิดนึงนะครับ strength คอนกรีตที่ผมจะใช้ ผมใช้คอนกรีต strength เอาเป็น สองร้อยสี่สิบ เค เอส ซี ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่จะออกแบบ strength มากกว่านั้น ก็ตั้งค่าเอานะครับ เหล็กที่ผมจะใช้ ผมจะใช้เหล็กในส่วนของเหล็กประเทศไทยนะครับ ผมเช็คนิดนึง โอเค อ่า โอเคครับ อันนี้คือผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเหล็กประเทศไทยนะครับ พวกนี้สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ นักเรียนในคลาสไปดาวน์โหลดที่โพสต์แรกนะครับ ผมมีให้อยู่ โอเค ผมใช้ตามนี้นะครับ คราวนี้ละ ผมก็ใส่ load ใส่อะไรปกตินะครับ อ่าตอนนี้ผมมี สอง เคสนะครับ ก็คือ dead load กับตัว live load นะครับ เคสในส่วนของตัว wind load ผมขออนุญาตไม่ไม่ assign ลงไป แผ่นดินไหวผมขออนุญาตไม่ได้ assign ลงไป ผมจะใช้ สอง เคสก็พอ นะครับ คราวนี้ผมก็เริ่มต้นเลยคือ ผมจะให้ตัว โปรแกรมเนี่ยมัน combine load ก่อน หรือผมจะสร้างเองก็ได้แบบ manual หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดเจ็ด หรือเอา หนึ่งจุดเจ็ดสอง ก็แล้วแต่ นะครับ ผมเอาตามมาตรฐานเลยนะครับ เป็น เอ ซี ไอ ธรรมดานี่แหละ ไม่ต้องมีอะไรพิสดาร นะให้โปรแกรมมัน auto ให้เลย นะครับ โอเค คำนวณหนึ่งที่ นะครับทำไมต้องคำนวณ เช็คข้อผิดพลาดอะไรต่างๆนะครับ ผมย้ำอยู่เสมอนะครับว่า ไม่ว่าเราจะใช้โปรแกรมอะไรก็ตามนะครับ ระหว่างที่เราทำลงไปเนี่ย เราควรจะ run เรื่อยๆนะครับ ก็คือ run เพื่อให้ไม่ได้ว่าให้มันผ่านนะครับ เพื่อให้มันเช็คว่า เราโมเดลมีข้อผิดพลาดอะไรยังไงนะครับ จะได้กลับไปแก้ไขได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ run เลยนะครับ ไม่ค่อยโมเดลแล้ว run ไปเนี่ย พอเราโมเดลครบทุกอย่างแล้ว run เนี่ยเวลา error ออกมาเนี่ย มันแก้ไขปัญหาค่อนข้างยาก เพราะว่าเวลา error ทีนึงโอ้มันเยอะมาก พอมันเยอะเนี่ย ค่อยๆนั่งไล่แก้เนี่ยเสียเวลา นะครับ โอเคนะครับอ่ะ ตอนนี้คือผมวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะโดยปกติเวลาเราวิเคราะห์เสร็จนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเราต้องทำยังไงบ้าง นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งโดยปกติแล้วเราก็ต้องดูว่าใช่ไหมครับว่า reaction ตรงไหนเนี่ย มากที่สุด ใช่ไหมครับ reaction ตรงไหนน้อยที่สุด หรือยังไงปกติต้องมากที่สุดอยู่แล้ว นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเอามาเป็นตัวแทนในการออกแบบ นะครับ เราคงไม่ได้ออกแบบทุกต้น เราก็จะเอาตัว maximum มาออกแบบ คราวนี้เราจะดูยังไงล่ะ ว่า เฮ้ย เราจะดูว่า reaction ที่ maximum ดูยังไง วิธีการไม่ได้ไม่ได้มีอะไรครับ ง่ายมาก นะครับอ่าผมขออนุญาตดูเลย ผมมาที่ result ปกติเลยนะครับ ตรงนี้ผมไม่ลงรายละเอียดนะครับ ผมบอกว่าดู reaction อ่าผมดูครบทุกแรงเลย นะครับ ให้ดู description ด้วย apply เห็นไหมครับว่า เราก็จะได้ตัว แรงเยอะแยะ นะครับ บางทีมันดูยากไปเพราะเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยผมเปิดเยอะ ผมบอกมันเยอะไปอ่ะ ผมจะมองเฉพาะตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไร reaction ธรรมดาแรงแนวด้านข้างไม่ว่า x กับ y ผมไม่ดู ผมจะเอาตัว เอฟ แซด ในการพิจารณา ผมก็ติ๊กตัวนี้ออกเห็นไหมฮะพวกนี้ Apply ละนะครับ โมเมนต์ต้องการดูไหมนะครับ ถ้าใครใช้ support แบบ pin ก็จะไม่มีโมเมนต์บังเอิญว่าโครงการนี้เนี่ย ผมใช้ support แบบ fix นะครับ แต่ไม่เป็นไร สมมุติว่าผมไม่ดูก็แล้วกัน ในส่วนของตัวโมเมนต์ทั้งหมด Apply เราก็รู้แล้วไหมครับ สังเกตนะครับว่าตัว Robot เวอร์ชันใหม่นะครับ ต้องเวอร์ชันใหม่เท่านั้นด้วย ก็คือ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัว สองพันยี่สิบสาม เนี่ย มันมีอะไรนะครับ มันมีตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ มันมีสีเขียวกับสีแดงไหมครับ สีเขียวสีแดงคือ maximum minimum เห็นไหมครับว่า maximum minimum มีค่าเท่าไหร่ วิธีการผมอะผมรู้แล้วโอเค ตรงนี้ maximum ที่สุดก็คือเสาต้นไหน ต้นนี้เห็นไหมครับ ผมเลือกต้นนี้เลยนะครับ ผมจะเริ่มนับต่อไปที่สามนาทีนะครับ ผมเลือกเลยนะครับ เลือก เห็นไหมครับ กดอะไรครับ Design Provide Reinforcement of อาร์ ซี Element อ่าแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ามันเริ่ม generate แล้ว เห็นไหมครับ มันก็จะจับมา โอเค มีเคสไหนบ้างอะไรต่างๆ พอแค่นี้แหละนะฮะส่วนใหญ่เลยนะครับ จริงๆ คนที่ใช้ Robot เองนะครับ คนที่ฝึก Robot เอง โดยส่วนใหญ่จะตกม้าตายตรงนี้ ก็คือพอเราเลือกดีไซน์แล้ว มองไม่เห็นนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย มันมันมานะครับ แต่ว่ามันซ่อนไว้อยู่นะครับมาอยู่ตรงนี้นะฮะ foundation นะเห็นไหมครับ เราจะได้ foundation มาอันหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปทำยังไงนะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ย เห็นไหมครับ ตรงด้านซ้ายมืออ่าล่างๆหน่อยนิดนึงเดี๋ยวผมมันจะมีระยะให้เราเลือกเห็นไหมครับอ่า A B นะครับ ก็คือความกว้างนะครับ ตามรูปเลยนะครับ ความกว้างความยาวนะครับ ความหนาเห็นไหมครับ ความหนาคือ เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง อยู่ตรงนี้เท่าไหร่นะครับกรอกตามมันนะครับ หรือไม่กรอกก็ได้ส่วนตัวอย่างนี้ผมไม่กรอก ผมจะลองให้โปรแกรมมันทายค่ามาให้เราว่า หน้าตัดของตัวฐานรากเนี่ยเป็นยังไงนะครับ หรือจะออกแบบเป็นอ่ะ stiff ไหมนะครับ stiff footing แต่บังเอิญในตัวอย่างเนี้ยเป็น bearing ผมให้เป็น bearing ก็แล้วกันโอเคนะครับ ลักษณะของตัว pier เห็นไหมครับลักษณะเหล็กของเราเนี่ยดูว่าบาร์เนี่ยมันจะเป็นยังไงหรือจะเป็นเชื่อมสมมติว่าถ้าเป็นในส่วนของตัวโครงสร้างเหล็กใช่ไหมครับแล้วการออกแบบตัว foundation เราจะเลือกแบบโบ โอเคนะครับ ตรงนี้คง คงเป็นในรายละเอียดนิดหน่อยนะครับว่า มันเซตอะไรได้บ้าง การ optimize optimization ก็คือการเรียกว่าการ optimize ขนาดตัวฐานรากจะปรับยังไง นะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตข้ามไป นะครับ คราวนี้อะไรต่อ อ่ะ เริ่มต้นเลยก็คือเราก็ต้องมาเซตก่อนนะครับ เมื่อกี้ถึงเราตั้งค่าโค้ดละ ตั้งค่าตัว strength คอนกรีตละ เลือกตัว เลือกตัวเหล็กละ ว่าเหล็กที่เราใช้เนี่ยคือเหล็กอะไรนะครับ ตั้งอีกรอบหนึ่ง นะครับคอนกรีตที่ใช้ใช้ strength เท่าไหร่ครับ สองสี่ศูนย์นะสองสี่ศูนย์ เหล็ก longitudinal ผมใช้เหล็กเท่าไหร่ครับ เอาเป็น เอส ดี สี่สิบ ผมใช้เหล็ก สิบหก กับเหล็ก ยี่สิบ เหล็ก ยี่สิบห้า ด้วย ตัวเหล็กปลอกนะครับ ผมใช้เป็น เอส ดี สี่สิบ เหมือนกัน ผมใช้เหล็ก สิบสอง เหล็ก additional เหล็กเสริมพิเศษ ผมใช้เป็น เอส ดี สี่สิบ เหมือนกัน สิบ หก ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้า นะครับ จุดนี้เนี่ยที่ที่ผมอยากแนะนำอันหนึ่งก็คือตัว Robot มี trick นิดนึงนะฮะ อันนี้ เสริมให้แล้วกันนะฮะ ก็คือพอเราตั้งค่าพวกนี้แล้วเนี่ย เราสามารถเซฟเก็บไว้ได้ ผมตั้งชื่อเป็นกวีก็ได้ กวี foundation ศูนย์หนึ่ง สมมตินะ ยิ่งตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ เพราะอะไรครับตรงนี้ จริงๆแล้วเนี่ยวิศวกรโครงสร้าง พฤติกรรมของวิศวกรโครงสร้างนะครับ จะออกแบบซ้ำๆ เคยออกแบบยังไงก็จะออกแบบอย่างนั้น นะครับ มาเลยไม่มีตรงนี้ไว้ โอเคนะฮะ ผมกดโอเคไป นะครับ เรียบร้อยละ เมื่อกี้ผมตั้งเหล็กแล้ว เมื่อกี้ผมตั้งรูปแบบการจัดเหล็กเห็นไหมครับ รูปแบบการจัดจัดจัดแบบ เรียกว่าเท่ากันหมดหรือ ช่วงเว้นช่วงก็แล้วแต่นะครับ ผมจัดเท่ากันหมดก็แล้วกันนะครับ ผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรเยอะ นะครับ เหมือนเดิมครับ สามารถเซฟเก็บไว้ได้ นะครับ โอเคนะครับอ่ะมาดูที่ load load ตรงนี้ผมไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันสามารถจับตัวโมเดลได้เลย แต่ว่าสมมติถ้าเราไม่ได้จับจากตัวโมเดล นะครับ เราไม่ได้โมเดลโครงสร้างขนาด full screen อย่างเงี้ย เราสามารถมา add เพิ่มทีหลังก็ได้ โอเคนะครับ ตรงนี้ผมอนุญาตข้าม นะครับ เยอะนึงก็คืออะไรครับ ชั้นดิน นะครับ ชั้นดินตรงนี้ ว่า ในส่วนของตัว ดินบริเวณอาคารของเราเนี่ยมีชั้นดินเป็นยังไงบ้าง ผมสามารถเซตได้นะครับว่าดินแบบไหนนะครับ อันนี้หนา หนึ่งจุดห้า เมตรสมมตินะครับ เห็นไหมครับเริ่ม อันนี้หนาอีกหนึ่งเมตร เนี่ยก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถเซตในรายละเอียดตรงนี้ได้ เห็นไหมครับ พวกนี้ พอเซตเสร็จปั๊บ มันก็จะ calculate ตัว bearing ให้เราว่าเฮ้ยตัวดินตรงนี้มันรับน้ำหนักได้ยังไงนะครับ มีดินถมกี่ด้านอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับสมมติว่าผมไม่ให้มีดินถมไปแล้วกันนะครับ มีระดับน้ำไหม ระดับน้ำใต้ดินถ้ามีก็ก็เซตนะครับ ผมไม่เซตนะฮะตรงนี้ติ๊กออกทำไงต่อ กด calculation นะครับโปรแกรมคำนวณให้เราแล้วเห็นไหมครับ ลองดูผลสินะครับ โอเค ผลที่เกิดขึ้นเห็นไหมครับผมดูเหล็กก่อนดีกว่าเนี่ยตรงนี้ เห็นไหมครับ โปรแกรมก็จะดีดีไซน์ตัวเหล็กมาให้เราอัตโนมัติเลยเห็นนะครับ หรือพวกนี้เราบอกว่าเฮ้ยมันจัดไม่สวยเราอยากให้จัดในรูปแบบอื่นๆ เราก็มาตั้งค่าตรงนี้ครับว่าในส่วนของตัวบาร์เนี่ยเราจะใส่หรือไม่ใส่เนี่ยเห็นไหมพวกนี้เซตได้ครับ พวกนี้ไม่ได้ยากนะครับ ก็ต้องผมว่าใครที่จะใช้ตัว Robot ออกแบบตัว footing ต้องเข้าไปในรายละเอียดนิดนึงนะครับ มันจะมีdetail ลึกๆอยู่ว่าโอเค ถ้าเซตอย่างนี้เกิดอะไรขึ้น ถ้าเซตอย่างนี้เกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมเปลี่ยนละในการจัดเหล็ก เหล็กก็จะมาอีกรูปแบบหนึ่งละ เห็นไหมครับ พวกนี้ ตรงนี้กลับไปลองเล่นดูนะครับ ไม่ยาก สังเกตนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเข้ามาโหมดการออกแบบ Foundation ของผมเนี่ย ผมใช้เวลานิดเดียวเองนะนะที่ช้าเนี่ย เพราะว่าผมอธิบายให้ทุกท่านฟังว่าเฮ้ยแต่ละเมนูแต่ละเมนูเป็นยังไง ถ้าคนใช้บ่อยๆเนี่ย แทบจะไม่ต้องทำอะไรครับ หรือถ้าคนมีการเซฟตัว preset ไว้แล้ว แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเข็มเอฐานรากต้นที่สองให้ดูนะครับ ว่าผมจะใช้เวลาเร็วขนาดไหนพอเราพอเราได้เราได้เหล็กเสร็จใช่ไหมครับ ก็เหมือนเดิมครับมาดู result ไหมเห็นไหมครับก็จะมี result ต่างๆนะครับ มันก็จะเช็คพวก capacity อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ มาไอ้ดินในแต่ละข้างเนี่ย มันมีเรียกว่ามี pressure เท่าไหร่ N ค่าแรงที่เอามาคำนวณออกแบบตัว foundation เนี่ยมีอะไรบ้างอะตอนนี้คือมีแรงเท่ากับกี่ตันเนี่ยร้อยห้าสิบกว่าตันนะครับโมเมนต์ประมาณเท่านี้เห็นไหมครับ แล้วก็มาเช็คกับตัวเลขในส่วนของตัว reaction ดูว่าเฮ้ยมีค่าถูกผิดยังไงนะครับ อย่าเชื่อโปรแกรมทุกอย่างนะครับ ย้ำจริงๆนะอย่าเชื่อโปรแกรม เราออกแบบเสร็จแล้วเราให้โปรแกรมออกแบบเราก็ต้องตรวจสอบด้วยนะครับโอเคนะครับ พอเราได้ตรงนี้เสร็จทำไงต่ออ่ะมาดูรายการคำนวณหน่อยนะครับ รายการคำนวณที่ Robot มีอะไรให้เพียบเห็นไหมครับ เห็นไหมครับตรงนี้ รวมถึงอะไรครับ Material Survey เห็นไหมว่าไอ้ตัว footing ต้นเนี้ยใช้คอนกรีตทั้งหมด สอง คิว formwork สี่ ตารางเมตร ใช้เหล็กประมาณเท่านี้มีอะไรบ้าง สมมุติว่าเรามีฐานรากตัวนี้ เอฟ หนึ่ง สมมุตินะครับอ่ะยี่สิบ ต้น เราก็คูณ ยี่สิบ ก็คือจบละ ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรพิสดารง่ายด้วยนะครับอ่ะเพราะเมื่อกี้เราอะไรครับ เมื่อกี้เราให้โปรแกรมออกแบบ ได้เหล็ก ได้รายการคำนวณ เห็นไหมฮะ อะไรอีกครับ drawing generate drawing ครับ เรียบร้อย จบไหมนะมันก็จะมีคนที่มาถามผมบ่อยๆว่าอาจารย์ Robot มันปริ้นออกมาโอเคนะ รายละเอียดมันมันครบ แต่มันไม่สวย ไม่สวยผมก็ยอมรับว่าไม่สวยนะครับ ปรับยากมากนะครับ ปรับได้ไหม ปรับได้แต่ว่าปรับยากมากนะครับ แนะนำจริงๆก็คือ ในการใช้ตัว drawing ในตัว Robot เนี่ย อยากให้เป็นเชิง freehand sketch ของ engineer ว่าเวลาเราออกแบบเสร็จใช่ไหมครับ เรา sketch sketch ให้ทีมเขียนแบบทำงานต่อ ซึ่ง drawing ตรงนี้ผมมองว่าส่งไปให้ทีมเขียนแบบเนี่ยรายละเอียดครบ เขาสามารถนำไปเขียนได้เลยนะครับ หรือท่านไหนใช้ตัว Revit อะไรอยู่แล้วก็ดูแบบแล้วก็ทำเองนะครับ อันนี้คือ process ทั้งหมดใช่ไหมครับ นี่คือ process คราวนี้เรามาดูย้อนกลับมาอีกอันหนึ่งก็คือ เมื่อกี้ผมใช้เวลาประมาณสักไม่สิบนาทีนะ แต่ว่าถ้าผมเริ่มทำใหม่ล่ะ เมื่อกี้ผมบอกว่าสามนาทีอะแล้วสามนาทีมันทำได้จริงหรือเปล่า อ่ะ เอาใหม่ อันนี้ผมได้แล้วหนึ่งตัว สมมุติว่าผมดีไซน์ไอตัวอ่ะฐานรากต้นริมก็แล้วกันนะครับ ฐานรากต้นริม เลือกเลยครับ ผมจับเวลานะครับ อ่ะเดี๋ยว ตอนนี้อ่าห้าสิบเอ็ดผมจับเวลา ผมสั่งดีไซน์ผมจะอธิบายไปด้วยนะครับ ท่านไหนมีอะไรพิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับ ครับทำอะไรต่ออ่าได้ฐานรากตัวนี้แล้วเห็นไหมครับ ตั้งค่าอะไรบ้างเมื่อกี้อ่าผมจะตั้งค่าบังเอิญผมทำบ่อย ผมมีการเซฟเก็บไว้เห็นไหมครับ เมื่อกี้เหล็กผมลืมเซฟตั้งใหม่ <laughs> อ่าโอเคครับ กดโอเค พวกค่าดินค่าอะไรนะครับ มีไหมค่าดินนี้โทษทีครับโทษที ตรงนี้ จะมีอะไรไหม ก็ใส่ตามเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ หมดไปหนึ่งนาทีแล้วครับอ่ะผมช้าๆหน่อย apply กด close กด calculation ตึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ได้เหล็ก ได้รายการคำนวณ แล้วก็ได้ drawing เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับสาม step ง่ายๆครับ ไม่ได้มีอะไรเลย หนึ่งคือตั้งค่าเหล็กนะครับ ก็เซตพวก calculate อ่า calculation note ใช่ไหมครับ ดูรายการคำนวณ generate ตัว drawing นะครับ จบ สอง นาทีเองนะครับ ไม่ถึง สาม นาทีด้วยนะครับ ก็คือผมจบละในส่วนของตัวฐานรากนะเห็นไหมครับ Robot นะครับ ถ้าใครใช้เป็นนะครับ มีประโยชน์นะครับ มีเทคนิคลึกๆที่บางบางท่านไม่รู้นะครับ ตรงนี้อ๋อ คุณเกรียงศักดิ์ถามว่า ถ้าเราไม่สามารถค่าดินได้ตรงนี้ครับ หมูตุ้ยครับวันนี้ เดี๋ยวผมมาตรงนี้นิดนึงอ่ะถามมานะครับ ถามว่าบางทีเราไม่สามารถใส่ชั้นดินได้ใช่ไหมครับ พอไม่สามารถใส่ชั้นดินได้เนี่ย เราจะเอาตามค่ามาตรฐาน เช่นอ่ะในกรุงเทพก็สองตันต่อตารางเมตรใช่ไหมครับ ถ้าต่างจังหวัดก็ประมาณสักสิบตันต่อตารางเมตร โดยประมาณใช่ไหมฮะวิธีการทำยังไงครับ ตั้งค่าครับ ตรงนี้อ่าแถวนี้แถวนี้แถวนี้ เนี่ยตรงนี้ครับ เราสามารถใช้ตรงนี้ได้ครับ allowable stress เท่าไหร่สมมติว่าผมเอาสิบตัน ถ้าสิบตันก็ หนึ่งหมื่นว่ามันตารางเซนหน่วยตารางเซนครับ ผมอนุญาตเซตค่านิดนึง ผมเซตเป็นเมตรทั้งหมดเลยแป๊บนึงนะฟอร์สผมให้เป็นตันนะฮะ yes ตัน อันนี้ผมก็ให้เป็นตันเหมือนกันครับเมื่อกี้ผมตั้งตรงไหนครับ ตรงนี้ป่ะ ตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้ครับ stress ผมบอกว่า allowable เท่าไหร่ ผมบอกว่า สิบ ตันสมมติถ้าต่างจังหวัดเนี้ย โอเค เรียบร้อยครับ โปรแกรมก็จะคำนวณให้ สังเกตนะครับ แรงดันดินในแต่ละด้านเห็นไหมครับ ไม่เกินเท่าไหร่ครับ ไม่เกิน สิบ ตันนะนี่เป็น trick ง่ายๆ อันหนึ่งแต่ก่อนผมก็เจอปัญหาครับ ผมก็ติดเหมือนกันไม่มีชั้นดิน ชั้นดินต่างประเทศไม่เหมือนของเรา อย่างนี้เราใช้เทคนิคนี้นะครับ โอเคครับ มีคำถามไหมครับตัวนี้ หมดแล้วนะครับตรงนี้โคตรง่ายเขาบอกแล้วว่าไอ้ design foundation เนี่ย ถ้าเรารู้ trick จริง ๆ เนี่ย ใช้เวลาเนี่ย เมื่อกี้ที่ผมทำสองนาทีเองนะ ไม่ใช่สามนาทีด้วย ที่ผมเลขสามเนี่ยมันลงตัวเฉยๆครับสามนาทีอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับ มีคำถามอะไรไหมครับระหว่างรอคำถามนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปนะครับว่าสรุปในส่วนของวิธีออกแบบฐานรากโดยใช้ตัว Robot เนี่ยทำยังไงบ้าง อันดับแรกเลยก็คือ หนึ่ง เราต้องโมเดลตัวโครงสร้างให้ครบก่อนนะครับ ใส่ dead load live load wind load seismic load อะไรให้ครบ วิเคราะห์ออกมาไม่ให้มี error ย้ำนะครับ ไม่ให้มี error นะครับ หลังจากนั้นทำยังไง เลือก support ที่ maximum ก็คือตัว เอฟ แซด max สุดทำยังไง ก็หา maximum เลยง่ายๆ เรารู้ว่า support จุดไหน maximum เลือกจุดจุดนั้น สั่งโปรแกรมออกแบบ foundation เมื่อเข้าสู่โหมด foundation เราก็มีการตั้งค่าเลยครับ มีทั้งค่า strength concrete ตั้งค่าเหล็ก หรือตั้งค่าชั้นดิน ตั้งเสร็จให้โปรแกรมออกแบบมาให้เรา โปรแกรมก็จะเลือกขนาดหน้าตักตามชั้นดินตามแรงมาให้เรานะครับ แล้วก็เสริมเหล็กมาให้เราด้วยนะครับ จากนั้นเช็คในส่วนของอะไรครับ พวก deflection ตัว stress ในแต่ละด้านนะครับ แล้วก็เช็คในส่วนของตัวปริมาณวัสดุว่าฐานรากตัวนี้ ปริมาณวัสดุเท่าไหร่นะครับ generate drawing นะครับ ส่วนการทำ report ก็ปกติผมเคยโชว์ไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็step ง่ายๆครับในการออกแบบ footing นะครับ โดยใช้ตัว Robot สองพันยี่สิบสาม